สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพครับ ตอนนี้ที่มานาเฮานะครับ ที่มานาเฮา ทางมานาเฮานี่ กำลังเอาต้นไม้ มาลงครับ กำลังเอาต้นไม้มาลงครับ รถเครน กำลังเอาต้นไม้ลงครับ ตอนนี้กำลัง เบิ่ง ความ เข้าได้หรือบ่ได้ เบิ่งทิศทางในการเอาต้นไม้ลง นะครับ กำลัง เลื่อนมา พอได้ที่ก็สิหย่อนลง ต้นนี้คือต้น
ต้นน้ำเต้า
น้ำเต้า
เจ้าของสวนเพิ่นกับพี่หยังกับคุยกับเจ้าของสวนเพิ่น
ครับ
มุมใดจังใดทาน
สถานที่สิลงนี่ก็ เจ้าของสวนผู้ที่มีความชำนาญในการ ว่าควรสิลงไส เพิ่นก็กำหนดซอยนะครับ กะว่า สิมาเอาห่มมันครับ ในด้านปลูกด้านหน้า ด้านหน้าของอาคารที่ปลูกใหม่ครับ มีอาคารเก่า มีอาคารที่ปลูกใหม่ที่มุ่งมุ่งจากนี่ ซื้อมาสองสามต้น ระหว่างต้นซินวาโอกับ ต้นน้ำเต้าเพิ่นว่าสิลงไส เลยเอาต้นน้ำเต้าลงนี่ครับ เพื่อว่าสิบังแสงแดด
พอมาปุ๊บนะคะ
บังแสงแดดให้มัน
ก็โชว์นะคะ โชว์หน้า
ให้มันห่มในช่วงนี้
มันถังยางคุณพ่อเขาจะได้โล่ง
ด้านตอนหน้า
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเบิ่งทิศทาง
แล้วแต่ค่ะ
เบิ่งว่า
ค่ะ
ตอนเขามามัน
เอารูปแบบใด
ค่อยๆค่อยๆหมุน
จังสิงาม พอคนย่างเข้ามา
นะคะ
สิวางในรูปแบบใด รูปแบบนี้เออคงสิลงโต
เป็นบอกค่ะเห็นมุมพอดีเลย
อ่า พอดีแล้วบ่ครับ
ในมุมพอดีเลยค่ะคุณพ่อ
นี่ครับลักษณะมันอยู่ลักษณะนี้ อาคารแล้วก็มีต้นไม้อยู่ด้านหน้า หน้าฮ้อนนี่ฮ้อนหลายครับ ตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้แหละมันฮ้อน ถ้ามีต้นไม้จักต้นหนึ่งมาวางอยู่ด้านหน้า ก็คงสิ
ไม่พอกใส่โดดเด้อค่ะ
ห่ม
จะได้เขียว ดินปลูกหนูจะบ่ใส่เยอะให้เพราะรากมันอ่อนอยู่นะคะ บางคนว่าเอ๊ะคือใส่ปุ๋ยหน่อยแท้ดินปลูกนะคะถ้าใส่เยอะมันเข้มนะคะรากจะเปื่อย
ไม้มาจาก มูลพันธุ์ไม้ครับ ที่หัวสนามบิน ตอนนี้เจ้เพิ่นก็มาครับเจ้าของสวนเฒ่าแก่เพิ่นก็มานำ
ก็มี YouTube ด้วยครับ โปรโมทได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของสวน
ถ้ามีหยังสนใจท่านต้องการต้นไม้แล้วก็ขอ ติดต่อเพิ่นได้นะครับ จะให้พบปะกับเจ้าของสวนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> มีอะไรให้ช่วยบอกนะคะ เรื่องต้นไม้ค่ะ สวนมูลยินดีบริการนะคะ
ครับ
<laughs>
ต้นไม้มีหยังเนี่ยครับต้นไม้
อุ้ยต้นไม้ใหญ่ค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อย รับจัดสวนน้ำค่ะ
อืม
ไม้ใหญ่ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ เขาไปเลือกเอาเลยค่ะ
ฝากเบอร์โทรอยู่บ่ครับ
เบอร์โทรบอกคะ คุณพ่อมีอยู่บ่คะศูนย์แปดเก้า เก้าสี่เก้า สามสองแปดสองค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อยู่โค้งหัวสนามบินเด้อค่ะ
อืม ตอนนี้มีพี่น้องอยู่ในคลิปเราหลายเด้อครับ
แม่นบ่คะ
อืม
ไปเลยค่ะ ยินดีบริการค่ะ
เคยได้ไปจัดอยู่ในสวนอยู่อยู่บ้านจัดสรร
ค่ะ ซาลินค่ะเมโท
อ๋อสาลิน อ๋อที่ต้นไม้งามอยู่สาลินกะ
สิริทรัพย์ ค่ะแม่นค่ะ
ก็นี่เองมาจากนี่เอง
แม่นค่ะ
อืม
ของเรามีส่วนค่ะ
ถ้า ถ้าไปแนะนำต้นซิลเวอร์โอ๊กแน่ครับ
แล้วมื้อนี้ได้ต้นหยังมานะครับ
มื้อนี้ว่าคะได้น้ำเต้าค่ะเป็น
น้ำเต้าอันนี้คือต้นน้ำเต้าบ่ครับ
เป็นค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะ
ไม้มงคลเนาะ
ค่ะ เวลาเพิ่นเป็น เอ่อ ไม่มีลูกอะมันจะสวยค่ะ
ครับ พอปลูกอยู่หน้าบ้านนี่ก็สิเหมาะสมเหมาะสมเรียกเงินเรียกทอง
ค่ะเรียกเงินเรียกทองค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่เพิ่นแนะนำให้เลยเด้นี่ <laughs> ไปพาไปเบิ่งต้นไม้ที่เอามาเลยครับมื้อนี้
ตายแล้ว
นั่นเนาะ
ตู้พี่เขาได้ออกตู้เขาบ่ได้ออกของของคุณพ่อแล้วเด้บัดนี้
แล้ว ครับ บอกสรรพคุณนำครับ ว่าต้นที่พาไปเบิ่งนี่คือต้นอิหยัง
อ่าค่ะต้นนี้บอกคะเป็น
มาจากไสชื่อว่าจั่งใดครับ
ต้นนี้เหมาะกับร้านกาแฟหรือว่าเป็นเป็นรีสอร์ทค่ะ มันเป็นไม้ ไม้ทั่วใบค่ะ
อืม
Silver Oak นะคะ เป็นไม้ใหม่กำลังนิยมกัน
Silver Oak อ๋อ ครับครับ
ดูแลง่ายอยู่ค่ะ เวลาใบมันจะมันจะเด่นตรงที่ว่า เวลาโดนแสงแดดเนาะค่ะ มันจะสะท้อน
อ๋อ มันสิเป็นแสงระยิบระยับ
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ มันจะสะท้อน
อืม
แล้วก็สวยค่ะ เป็นไม้กำลังนิยมนะคะ
ครับครับ
ตัวนี้ก็มีเดี๋ยวนะคะ มีตัวนี้ก็มี
เบิ่งใกล้ๆเบิ่ง
เอ่อ นี่ค่ะ ใบมันจะสะท้อนค่ะ ใบเพิ่นจะสวยมันจะออกเทาๆฟ้าๆนะคะ
อืม โซฟาฟ้าๆเนาะ
ค่ะ ตอนกลางคืนแต่เจอแสงแดดนี่มันจะสะท้อนแล้วจะสวยค่ะ
อ่า
ซึ่งเหมาะกับร้านกาแฟ
คุยกับท่านผู้ชมนำแหน่หันหน้าเบิ่งท่านผู้ชมนำ
<laughs> มันจะเหมาะกับอ่าโรงร้านกาแฟหรือว่า เป็นเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ที่นานาลงอะนะคะถ้าเป็นร้านกาแฟหรือว่าเป็นเป็นรีสอร์ทอะนะคะ
ครับ แสดงว่าอยู่นี่ก็เฮ็ดทั้งรีสอร์ทเฮ็ดทั้งร้านกาแฟก็เหมาะเหมาะเลยติซั้น
ค่ะแม่นค่ะเหมาะค่ะ เหมาะเหมาะค่ะ
อืม
มีเฮงบอกว่าเป็นได้คุณพ่อโอ้ย
เอ้ยก็บ่ธรรมดาหั้นนี่ล่ะ
นี่ล่ะ ค่ะจ้ะ
ของเรานี่เราก็สิเว้าภาษาอีสานนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ครับ
นี่แหละค่ะใหม่กำลังนิยมกันตัวนี้ จริงๆแล้วเป็นเป็นแถวภาคกลางค่ะคุณพ่อ
นี่ลักษณะรีสอร์ทครับ
เห็นบ่คะพอลงปุ๊บนะคะ มันจะประดับกันกับอ่า
อ๋อ
บ้านที่คุณพ่อเพิ่นเฮ็ด
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เอานี่ลงมารู้สึกว่างามเลยเด้
แม่นค่ะ
<laughs> นี่ขนาดบ่ทันบ่ทันเอาลงดินเด้นี่
มันจะซอยอันนี้เลย ค่ะ
มันมันตั้งอยู่กับรีสอร์ทรู้สึกว่างามเนาะ
เดี๋ยวลงดินแล้วมันจะโอเคเลยค่ะ ใบเพิ่นจะแผ่ออกค่ะ คุณพ่อมันจะสวย
อืม
มันแผ่ออกแตกกิ่งก้านสาขาเนาะค่ะ
อืม ตอนที่อยู่กับหมู่อยู่อยู่มูลพันธุ์ไม้นี่รู้สึกว่าบ่ค่อยงามเดะ
แม่นค่ะ
แต่เอามาอยู่เดียวนี่รู้สึกว่างาม
ค่ะ มันเป็นไม้ที่ว่ามันมันรวมกันเนาะค่ะ คุณพ่อถ้าแยกออกมาเนี่ย
อืม
มันมันจะโอเคเลยค่ะ
โอ้
มันจะเฮ็ดให้แบบ
เขาสิเด่นของเขาเองเลย
แม่นแม่นค่ะ มันจะเด่นเพิ่นจะเด่นในโตเลยโตโตเพิ่นเลยค่ะ
อืม
งามงามค่ะ
แล้วอีกต้นหนึ่งล่ะครับ
อ่า อีกต้นหนึ่งบ่คะเป็น
อยู่ข้างล่าง
ค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ปลูกเด้อค่ะคุณพ่อเออให้ปลูกก่อนเนาะมันจะได้เพิ่นเพิ่นจะได้เห็นเนาะค่ะเนาะ
บ่ทันปลูกเนาะ เออต้นหยังต้นหยังครับ
อ่าคำมอกหลวงค่ะ
คำมอกหลวง
ค่ะ เป็นไม้แต่ก่อนนี่เพิ่นสิอยู่ในวัง ปลูกในวังอะนะค่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้ออกมาแถวแถวแถวตาม
ครับ
ตามตามบ้านเราเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ
ตามบ้านเรา บ้านเราก็บ่ค่อยได้เห็นเนาะ
แม่นค่ะ ดอกเพิ่นจะหอมเย็นๆค่ะ หอมเย็นๆได้พุ่ม ได้พุ่มแล้วก็ อ่าลำต้นเพิ่นใบเขียวข้างล่างเพิ่นจะออกสีฟ้าๆแหน่นะค่ะ
อืม ครับ
สวยค่ะ เวลาออกดอกก็จะสวยมาก
อ๋อ นี่ก็สิปลูกจนรอเบิ่งดอกมันพู้นล่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณ เจ้าของมูลพันธุ์ไม้หัวสนามบินครับ มื้อนี้เพิ่นก็ เจ้เพิ่นมาเลยตั้งใจเอามาปลูกให้เลยนะครับ แล้วล่ะบ่น้อทางนี้
ได้ละ
นี่รู้สึกว่างามเห็นบ่ครับ นี่มันมันผลิดอกผลิไอ้ผลิใบใหม่เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าความจริงใบหนาบ่ครับนี่
ปกติใบหนา
เป็นพุ่มใบหนาโอ้แสดงว่า
มันจะออกแล้วไม่ลูก
บริเวณนี่ห่มหมดติซั่นเนาะ
แม่นค่ะ
พอดีเลยต้องการห่มอยู่แล้วมันแดดแดดแห้ง
จุดเด่นคือเขามาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นคือคือมุมมุมถ่ายรูปนะคะคุณพ่อ
มุมถ่ายรูปอ๋อพอดีเลยแล้วลูกมันเป็นจังได
ลูกมันจะเป็นคล้ายๆลูกอิหยังคือพี่ <laughs>
ลูกลูกน้ำเต้าบ่
เออลูกน้ำตาลมันจะเป็นกลมๆแน่นะคุณพ่อคือคือบักเอียงกับบ้านบ้านเขาเอิ้นหยังบักหยังบักน้ำบ่คะบักหยังก็
อ๋อ ครับ อ๋อคือบักน้ำบ่
แม่นบ่คือพี่ บักบ่แม่นบักฟาด
โอ้
ลูกน้ำเต้านี่
บักน้ำเต้าบ่
ค่ะ
มนมน
แม่นแม่นค่ะ
คือบักแตงโมอันนั้น
อืม
เขาเอิ้นอิหยังคือพี่ หนูก็บ่ฮู้เขาเอิ้นอิหยังบักบ่แม่นบักฟากคือพี่เจ้า
อืม น้ำเต้านั่นแหละ
น้ำเต้ามันจะออกมาแล้วมันจะเป็นกลมๆน่ะค่ะเขาเอิ้นแบบถุงเงินถุงทองอะนะคุณพ่อ
อ๋อ อ๋อครับครับ
เงินทองมันจะเข้ามาเข้ามานะคะ
อืมแหงบ่มีเงินมีทองอยู่
โอ๊ย
<laughs>
นั่นล่ะค่ะปลูกปุ๊บเนี่ยค่ะจะเข้ามาเลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
สาธุขอให้เป็นจริง
พี่โมโอเนี่ยเขามาปุ๊บนี่เห็นไหมคะมองมองกับ
อืม
ตัวบ้านเนาะค่ะ
อืม
มันมันจะซอยแห่ดึงแบบหนาหนามองอะนะคะ
เนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะเป็นว่าหน้ามองเด่นเนาะ
เด่นค่ะ
มันเด่น
ลองลองเปรียบเทียบกับต้นต้นนี้นะคะกับต้นนั้น
อืม
มันจะแตกต่างกันค่ะ
โน่น
นี่ต้นอันนี้เป็นเพียมันดอกบ่งามเลยปลูก
ต้นนี้ครบแล้วเนี่ยมังมีเพิ่นก็มีล่ะ
ปลูกสามปีแล้วบ่งามเลย
ครับ
ใส่ปุ๋ยเยอะๆค่ะ
นี่ก็สิแล้วแหละครับ ตอนนี้กำลัง เฮ็ดไม้ล้อมเพื่อกันโคลนเนาะ
ค่ะ อันนี้จะตีเป็นไม้ค้ำ
ไม้ค้ำ
เขาจะเฮ็ดสี่เสาค่ะ เพราะว่า
ครับ
ข้างบนน่ะพุ่มมันใหญ่ถ้าเฮ็ดไม้ค้ำจั่งซี้มันจะบ่อยู่นะคะ
เพื่อมันตอบบ่ลง
<laughs>
<laughs>
ตัวนี้จะซอยค้ำกิ่งก้านข้างบนมันมันเยอะนะคะ
อ๋อ อืม
ค่ะ มันจะอ่าบังคับให้เขาอันนี้ได้
อาสิมันอาจสิทานลมบ่ไหวเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ครับท่านเจ้าของที่พามา
มีหยังแวะไปเด้อค่ะสวนมูลพันธุ์ใหม่อุบลราชธานีค่ะ
มาปลูกให้พร้อม ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ ครับช่องมานาเฮามื้อนี้ก็ขอ อ่า นำท่านผู้ชมมาเบิ่งการปลูกต้นไม้ก็ คงคงสิเห็นคงสิเห็น เบิ่งไปนำกันแหล้วเนาะ อ่าตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องมานาเฮาพอซักไม้แก้วด้วยครับ สวัสดีครับผม